สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง ผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ สวัสดีสำหรับมือใหม่เลี้ยงไก่บ้านทุกทุกท่านครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องครับมาเบิ่ง ลูกไก่ครับที่ผมอนุบาลไว้นะครับ เพียงแค่สามสัปดาห์ครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับมันสิโตใหญ่ขนาดไหนครับพี่น้องครับ นี่ก็จะเป็น คอกไก่ร่วมครับพี่น้องครับก็จะมีคอกไก่อนุบาลนำครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับพี่น้องครับไก่สามสัปดาห์ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นคอกนี่ครับพี่น้องครับ กินอาหารเก่งนะครับพี่น้องครับ อาหารที่ผมให้กับ เป็นอาหารเม็ด นะครับโปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องครับเพียงแค่สามสัปดาห์พี่น้องครับเมื่อเบิ่งตัวไก่ครับ ครับพี่น้องครับ ถือว่า ตัวใหญ่พอสมควรนะครับพี่น้องครับ ครับไก่ยังมาถึงเดือนนะครับพี่น้องครับอนุบาลไว้ครับตอนนี้สิตกใจนิดนึงเนาะ นี่ครับอาหารครับอาหารก็เป็น อาหารเม็ดครับพี่น้องครับโปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ สำคัญเลยครับพี่น้องครับก็คือ ไฟให้ความอบอุ่นครับพี่น้องครับอันนี้เป็นไฟ ขนาดร้อยวัตต์ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็เป็นอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับพี่น้องครับไก่เฮาอาจสิบ่สำบายเลยเนาะ นี่เลยครับพี่น้องครับ สามสัปดาห์เท่านั้นครับพี่น้องครับ สูตรอาหารก็เป็นอาหารเม็ดอย่างเดียวครับพี่น้องครับ ครับเป็นการ ลองเลี้ยงครั้งแรกครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นชุดที่สองแล้วครับพี่น้องครับชุดแรกอ่ะ ใหญ่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งอีกคอกหนึ่งครับพี่น้องครับ คอกนี้อายุสองสัปดาห์ครับพี่น้องครับ ก็เป็นการให้อาหารเม็ด อย่างเดียวครับพี่น้องครับ โปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไงครับพี่น้องครับ ครับกำลังเริ่มเติบโตแล้วครับพี่น้องครับ ไก่แข็งแรงครับแข็งแรง นะครับ น้ำก็เป็นให้วิตามินครับพี่น้องครับให้วิตามิน นี่นะครับพี่น้องครับเป็นการทดสอบทดลองเลี้ยงครั้งแรกครับพี่น้องครับ ก็ศึกษาตาม คลิปต่างๆใน YouTube เพื่อกันแหละครับพี่น้อง อันนี้ไก่ก็ กำลังฟักก็มีอยู่ สามแม่ครับพี่น้องครับนี่ครับ ทดลองเลี้ยงครั้งแรกก็ถือว่า ใช้ได้นะครับพี่น้องเนาะ ไก่ อายุสามสัปดาห์ครับ ถือว่าตัวใหญ่ครับพี่น้อง แข็งแรงครับตัวใหญ่ ในคอกนี้ก็อายุกับว่าซ้ำกันพี่น้องครับก็มีสามสัปดาห์ แล้วก็ยังมาถึงสามสัปดาห์นะครับพี่น้องครับ ก็เอามาเลี้ยงร่วมกัน จากนั้นก็ฝากพี่ฝากน้องครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับมือใหม่เลี้ยงไก่บ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ